สวัสดีครับ ผมเป็นพี่น้องครับทาง YouTube ครับผม ช่องอยากให้ฟัง รถไถทำเองใช้เองครับวันนี้จะมารีวิวผานนะครับผานรถไถ รถไถ ช่องอยากให้ฟัง รถไถทำเองใช้เองครับผมนะครับซึ่งพี่น้องหลายท่าน ก็ยังทำก็ยัง อาจจะยังไม่เข้าใจในระบบผานอยู่นะครับซึ่ง รถไถของเราเนี่ยเป็น รถไถที่เราดัดแปลงไปแล้วนะครับพี่น้อง ซึ่งบางท่านบางพี่น้องก็ยังใช้ ผานแบบเดิมนะครับผมแต่พี่น้องต้องเข้าใจนะครับเป็นรถไถ ของเราดัดแปลงไปแล้วพี่น้องครับซึ่งมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับผมนะถ้าเราจะใช้ผานเดิม มันก็จะมีปัญหาอยู่นะพี่น้องนะครับซึ่ง มันจะเกี่ยวกับผานขี้เมาเนี่ยนะครับนะเนี่ยผานคัดท้ายเนี่ยนะ ซึ่งตัวนี้ ถ้าเราใช้แบบเดิม มันจะไม่ยืดหยุ่นเลยครับพี่น้องอันนี้มันจะไม่ยืดหยุ่นครับตัวผาน คัดท้ายเนี่ยมันจะไม่ยืดหยุ่นครับ ซึ่งตามหลักความเป็นจริงก็คือ ผานหลังผานคัดท้ายเนี่ย ต้องให้มันยืดหยุ่นเหมือนกับรถไถ ไถใหญ่นะครับรถไถพวกรถไถ ที่เขาทำมาจากโรงงานนะครับผมนะเพราะเราเนี่ย มาทำรถนะครับทำรถแบบ เดินตามมาเป็นนั่งขับนะครับเรา ไปทำคล้ายกับรถไถที่เขามาจากโรงงานนะครับพี่น้องนะครับฉะนั้นพี่น้องก็ต้องเข้าใจนะครับว่า ระบบ ของผานนะครับระบบของผานเราก็ต้องทำให้ คล้ายๆเขานะครับอาจจะไม่เหมือนเขาแต่คล้ายๆเขาแต่คงเดิมนะครับคงเดิมของสภาพเดิมของเรานะครับเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผมนะครับพอผานเดิมมันจะอยู่แค่จุดนี้ใช่ไหมพี่น้องครับซึ่งเราต่อออกมาอีกเพื่อเราต้องการให้เป็น สามผานนะครับฉะนั้นพี่น้องก็ ต้องเข้าใจว่า ตัวหลังนี่ครับสำคัญนะครับเนี่ยตัวหลังเนี่ยสำคัญมากนะครับผมเนี่ย ผมแนะนำพี่น้อง ยังไงก็ต้องให้ใส่อย่างนี้นะครับผมนะครับ มันจะไถได้ง่ายนะครับมันจะไถได้ดีกว่ากันนะครับผมถ้าเราไม่ทำแบบนี้ มันจะเกิดอาการ ฝืนเกิดขึ้นนะครับผมนะครับซึ่งผมก็ ที่ผมมาพูดนะครับผมลองมาแล้วนะครับผมไถผมอะไรมาหลายๆอย่างนะครับผมมันก็เป็นอย่างที่ผมพูดนี่แหละครับนะครับซึ่งถ้าพี่น้องคนไหนที่ว่ามันไม่จริงก็ลองดูนะครับอาการที่จะเห็นก็คือหนึ่งละไถไป มันจะเกิดอาการเหมือนกับว่ามันดีดตัวขึ้นนะครับถ้ากดลงก็ทำให้รถนี่ ไม่ขยับนะครับรถจะกุยดินอยู่กับที่นะครับถ้ายกขึ้นมันก็จะไม่กินดินนะครับ สังเกตดีๆนะครับผมเพราะว่า พี่น้องต้องเข้าใจนะครับเพราะว่า เราทำผานเราไม่ใช่ จริงอยู่ตอนเราเดินตามนะเราใช้ตัวของเราเป็นตัวควบคุมของผานน้ำหนักของผานนะครับว่า เราต้องการหนักขนาดไหนต้องการกดขนาดไหนนะครับต้องการให้มันกินขนาดไหนนะเราเอาตัวเราเป็นตัววัดนะครับเอาความรู้สึกของเราเป็นตัววัดแต่ตอนนี้เรามาทำเป็นรถไถนั่งขับนี้ เราเอา มือเป็นตัววัดนะครับ ใช้ความรู้สึกของมือนะครับเป็น control นะครับซึ่งเราจะไม่แม่นขนาดนั้นนะครับ control นะครับผมฉะนั้นพี่น้องก็ต้องใช้สปริงตัวนี้เป็นตัวช่วยนะครับตัว control นะครับเวลาเรากดหนัก กดเบามันก็ตัวนี้จะเป็นตัว บ่งบอกตัวควบคุมน้ำหนักของผานเรานะครับ และอีกอย่างผานเนี่ย ต้อง ถ้าพี่น้องทำก็ผมแนะนำให้ เวลาไถพวกนาแข็งๆนี่แนะนำให้หาอะไรถ่วงนะครับผมนะครับถ้าเราไม่มีตัวกดนะครับถ้าทำหางแมงป่องกดนี้ก็ต้องใช้เพลาครับเนี่ยเพลาตัวนี้ เพลาที่เรากดเนี่ยที่มันสไลด์ได้นะครับนะแต่ถ้าเป็นนาน้ำใช้โซ่เลยนะครับโซ่เกี่ยวแล้วก็ ไถได้เลยนะครับเพราะว่าน้ำหนักของผานมันยังไงก็ได้อยู่แล้วนะครับพี่น้องนะครับน้ำหนักของผานมันกดได้อยู่แล้วนะครับผมนะ อันนี้คือผมมาพูดเกี่ยวกับผานเนาะสำหรับพี่น้องบางท่านก็ยังผมว่าต้องเจอทุกคนนะครับปัญหาที่ทำเสร็จแล้วไปไถลองไถดูต้องเจอแน่นอนไม่มีใครไม่เจออาการหนึ่งละจะดึงซ้ายดึงขวานะครับดึงส่วนมากมันจะดึงขวาแล้วมากกว่านะครับสองเราปรับผานไถกินบ้างไม่กินบ้างนะครับต้องเจอปัญหานี้นะครับ ถ้าพี่น้องคนไหนได้ผ่านมาดูวิดีโอของผมนะครับถ้าเจอปัญหาเกี่ยวกับพวกนี้ลอง ติดตามดูนะครับผมเดี๋ยวจะบอกปัญหาแล้วก็คอมเมนต์มาแล้วผมจะ อธิบายการปัญหาแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับผมซึ่งผมก็เจอมาหมดแล้วนะครับผมพอจะมีความรู้พอจะมีประสบการณ์ในเรื่องแก้ปัญหาพวกนี้อยู่นะครับผมนะครับก็ยังไงก็ เหมือนเดิมครับฝาก ช่องเลยนะครับผมอยากให้ฟังรถไถทำเองใช้เองนะครับผม เดิมทีเป็นอยากให้ฟังเรคคอร์ดนะครับผมแต่โดนแฮกไปนะครับอย่างที่ผมพูดมาหลายๆคลิปนั่นแหละครับนะก่อนหน้านี้แหละครับ เช่นเดิมครับอุปกรณ์อะไรต่างๆครับไฮโดรลิก พวกชุดคานหน้านะครับชุดสายไฮโดรลิกก็ยังเหมือนเดิมครับพี่น้องก็ กินกลางมานะครับถ้าพี่น้องสนใจพวก ระบบไฮดรอลิกต่างๆนะครับก็ยังมีอยู่นะครับผมครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับผมไว้เจอกันครับครับสวัสดีครับ